สวัสดีค่ะ วันสำคัญวันหยุดเดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2565 นะคะ ได้แก่ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ วันตรุษจีนค่ะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก วันที่ 4 กุมภาพันธ์ วันมะเร็งโลก วันที่ 13 กุมภาพันธ์ วันรักนกเงือกค่ะ และวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ค่ะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ เป็นวันสำคัญทางศาสนานะคะ วันมาฆบูชาค่ะ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ วันศิลปินแห่งชาติ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ วันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ และวันสุดท้ายนะคะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ วันสหกรณ์แห่งชาติค่ะ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ